สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้เราออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ ไปที่วัดปทุมธาราม หรือชาวบ้านแถวนั้นเรียกขานกันว่าวัดหนองบัวนั่นเองนะคะสำหรับที่วัดแห่งนี้ค่ะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของทางจังหวัดชัยนาทเลยแหละค่ะ เพราะว่าภายในวัดนะคะได้มีการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทขึ้น ซึ่งภายในเนี่ยมีการเก็บรวบรวมองค์มหาธาตุนับหมื่นองค์ค่ะ ก็บรรจุอยู่ในพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะ สำหรับพระมหาธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทมีขนาดความกว้าง 40 เมตร ยาว 40 เมตร สูง 49 เมตร ภายในปัจจุบันมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ชั้นที่ 1 ประดิษฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์เลิศมงคล และพระเกจิอาจารย์ ชั้นที่ 2 ประดิษฐานพระพุทธวงศ์ 29 พระองค์ ชั้นที่ 3 ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธาตุ พระอรหันต์ต่างๆ และยังจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์พระธาตุเพื่อการศึกษาแก่ประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้ปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ซึ่งผู้ที่ริเริ่มสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทก็คือหลวงปู่นะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าอาวาสวัดปทุมธาราม ท่านได้นำพาลูกศิษย์สร้างถาวรวัตถุที่ชื่อว่าพระมหาธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทไว้ในบวรพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาสำหรับที่วัดปทุมธารามแห่งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งความเจริญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ตามที่อาตมาได้ ทราบเป็นเบื้องต้นครั้งแรกก็คือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ท่านมาประทับที่วัดหนองบัวนี้แล้วก็ท่านปรารภกับหลวงปู่ว่ามีพระบรมสารีริกธาตุหรือไม่หลวงปู่ก็บอกว่ายังไม่มีเลยที่วัดนี้และพระองค์ท่านก็นำมาจาก พระธาตุหริภุญชัย มามอบให้ไว้9พระองค์ในครั้งแรก แล้วก็ครั้งต่อมา เมื่อเราสร้างมหาธาตุเจดีย์จวนจะแล้วเสร็จ ก็ได้รับพระราชทานจาก องค์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชอีกครั้งหนึ่งก็เลยมาสถิตสถานไว้ณเบื้องบนสูงสุดโน้นแล้วก็ จะมีพระอบใหญ่ที่เราเห็นชัดก็ทราบจากผู้รู้ เกี่ยวกับเรื่องสรีระของพระบรมสารีริกธาตุต่างๆท่านได้กล่าวว่าองค์บนนั้นจะเป็นองค์สมเด็จองค์ประถมซึ่งเคยมีปรากฏที่วัด ท่าซุง แล้วก็มาปรากฏมีที่นี้อีก ก็เลยได้เตรียมจัดทำพระอบ เพื่อให้มันเหมาะสมกับสถานที่แล้วก็สมพระเกียรติกับคำว่าพระบรมสารีริกธาตุด้วยเพื่อบรรจุ ไว้ให้ประชาชนทั้งหลายได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาตรงนี้เป็น นิมิตของหลวงปู่ท่านมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะนำองค์พระร่วงองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเรามีอยู่และสร้างไว้แล้วนั้นให้คนกราบไหว้บูชา แล้วสถิตฐานอยู่ชั้นล่างเพราะท่านองค์เป็นพระยืนองค์ใหญ่มากเอาขึ้นมาชั้นบนก็ไม่เหมาะสมกับสถานที่และจะทำยังไงดีถึงจะไม่ให้ประชาชนที่เข้ามาชมพระบรมสารีริกธาตุหรือว่ามากราบไหว้บูชามาทำทักษิณาก็ต่างๆก็ตามจะได้ไม่เหยียบตรงเศียรขององค์พระที่อยู่ข้างล่างเลยจัดสร้างให้เป็นโดมมาถึง2ชั้นคือชั้นที่2ก็จะเป็นโดมที่สถิตฐานพระพุทธรูปชั้นที่3ชั้นบนสุดนี้ก็จะเป็นที่สถิตฐานของพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ประชาชนได้มาทำทักษิณาก็จะไม่เหยียบตรงกับชั้นล่างอย่างนี้เป็นต้นนะ
มาดูประวัติกันซะหน่อยค่ะ วัดปทุมธารามสร้างขึ้นเป็นวัดตั้งแต่ก่อนที่จะมีหลักฐานคือปีพุทธศักราช 2365 หลังจากนั้นก็ได้มีหลักฐานอ้างอิงถึงชื่อเดิมคือวัดหนองบัว เนื่องจากหมู่บ้านนี้มีหนองน้ำและบัวหลวงอยู่มากมาย ผู้ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมาคือสมเด็จเจ้าเถื่อน สมเด็จเจ้าพร ภายหลังทางวัดหนองบัวได้เปลี่ยนนามวัดใหม่เพื่อให้สะดวกในการปกครองของคณะสงฆ์เป็นวัดปทุมธาราม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีใหม่ เนื่องจากอุโบสถที่สร้างเดิมไว้ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ต่อมาทางวัดได้เปิดสอนพระปริยัติธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรมาโดยตลอด โดยในปี 2543 ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาขึ้นเพื่อสนองงานทางราชการ สำหรับใครที่อยากจะไปชมพระมหาธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทนะคะ ก็สามารถจะไปกันได้ค่ะที่วัดปทุมธารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนั่นเองค่ะสำหรับพระมหาธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทนี้นะคะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดทุกวันนะคะเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่ไปเป็นหมู่คณะหรือว่าคณะนักเรียนอยากไปทัศนศึกษาในวันธรรมดาเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางวัดได้ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะช่วงเจาะทั่วไทยของเราจะขอลากันด้วยคำสอนของหลวงปู่นะคะ ที่พยายามพร่ำบอกกับญาติโยมอยู่เสมอๆค่ะว่าให้ทุกคนเนี่ยทำความดีละเว้นความชั่ว ให้มีความอดทน อดกลั้น ให้มีความละอายต่อการกระทำชั่วกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์ค่ะ เท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ